ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่งานถมสระนะครับ เป็นการล้มคันถมสระเป็นงานเหมาที่เราเหมาไว้ครับ น่าจะนานแล้ว วันนี้ อยู่กับเจ้ารถขุดล้อยาง JGM นะครับ ตัวนี้เป็นล้อยางตัวเจ็ดตันครึ่งนะครับ ตอนนี้มันจะมีโจทย์ใหญ่อยู่นี่ครับ รถเราครับล้อยาง ก็สเต็ปงานก็จะมีก็คือขุด ขุดดินทั้งหมดนี่ครับเหวี่ยงถมสระนะครับ โดยเอาตอลงก่อนนะครับ ตอนนี้นี่ครับ งานยากมันอยู่ตรงนี้ครับ ตรงที่ตอนี่แหละ สังเกตไหมตอยูคา ยูคานี่น่าจะหลักสิบปีเลยครับ เพราะว่ารอยเขาตัดเป็นหลายตอแล้วนะครับ เนี่ย โดยเฉพาะตอนี้นี่ ก็คือต้องขุดเป็นเวิ้งใหญ่นะครับถึงจะออก แล้วก็จะมีกอไผ่กออะไรเนี่ยกอไผ่แล้วเขาให้เขี่ยวข้างด้านนอกนะครับ แล้วก็ส่วนตอยูคาเนี่ยเอาลงสระก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอาดินกบ ก็จะมีไฮไลท์ตอนนี้ไฮไลท์เรามันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับก็คือต้นเนี้ย ต้นยังใหญ่เลยตอนเนี้ย ก็คือไม่รู้ว่าจะโค่นไหวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็ตามดูกันอีกทีนะครับ ว่าผมต้อง คือว่าผมจะต้องถมสระให้มันเต็มก่อนนะครับ แล้วก็จะจะโค่นต้นไม้ต้นนี้เป็นเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก็คือนอนไว้แล้วเขาจะมาทอนเอานะครับ เดี๋ยวก็ไม่แน่ใจว่าจะโค่นไหวหรือเปล่านะครับ ว่าดินดินตรงนี้มันจะเป็นดินที่แข็งลำพังดินเฉยๆก็ขุดไม่อยากจะเข้าแล้วนะครับ เป็นดินดานแข็งมากเลย ดินดินแถวเนี้ยไม่ต้องกลัว ดินดานผสมหินนะครับ แค่ลำพังดินเฉยๆก็ขุดไม่อยากจะเข้าแล้วครับ ตอนนี้เราจะต้องขุดรากไม้ด้วยนะครับ รากก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เนี่ยคือโจทย์ใหญ่เลยคือต้นไม้ต้นนี้แหละครับ แล้วก็ตอยูคาเนี่ยลำพังตัวดินเฉยๆนี่ไม่นานก็เสร็จนะครับลองตัวดินสังเกต ดินก็ไม่เยอะนะครับ น่าประมาณสักสองร้อยคิวได้สองร้อยกว่าคิว ประมาณเนี้ย เนี่ยโจทย์มันอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้แหละครับ เดี๋ยวเราจะมาโค่นให้เพื่อนๆดูตอนในตอนท้ายนะครับ ลองดูว่าจะไหวไม่ไหวยังไงนะครับ ครับ แล้วเราก็มาถึงจุดไฮไลท์ของงานนะครับ ก็คือ ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ต้นไม้ที่ใหญ่มากนะครับ คือเราต้องโค่น แต่เราไม่ได้เอาลงสระนะครับ ต้องโค่นแล้วก็เอาไว้บนบกนะครับ ผมจึงต้องพยายามดันไปทางซีกนู้นนะครับ แล้วมาดูประลองกำลังกันดูครับว่า มันจะไหวหรือเปล่าครับ วันนี้ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเลย หามุมตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ เป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากนะครับ ก็ถือว่าไม่รู้ว่ามันจะเกินกำลังรถหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ
คือก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมได้ทำการ ขุดรากล้อมรอบต้นไว้เรียบร้อยนะครับ เพื่อ ในการสะดวกในการถ่ายทำนะครับ เนื่องจากว่าเมมโทรศัพท์ของผมมันจะเต็มนะครับ ไม่สามารถถ่ายยาวได้นะครับ เอาลองดูครับ เป็นไง ไหวไม่ไหว ไหวไม่ไหว ไหวไหม ไหวหรือเปล่า เอา เออ โอ้ โอ้ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ เป็นไงครับ ความแรง ของรถขุดล้อยางเรา ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ตามกำลังรถนะครับ รถเล็กแล้วก็ทำไปตามเล็กนะครับ ก็เราจะไปดึงแบบ รถคันใหญ่ก็ก็คงไม่ไหวนะครับ ขนาดสองร้อยต้นขนาดนี้ยังต้องขุดเลยนะครับ ก็รถเราก็เป็นล้อยางเจ็ดตันครึ่งนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือเจตเจตนาของผมก็คือว่าต้องการจะ แซะดินออกจากรากเพื่อลดน้ำหนักของต้นไม้นะครับ ก็คือผม จะกิ้งต้นต้นไม้ขึ้นจากหลุมนะครับ แต่พอลองดูแล้วกิ้งไม่ไหวนะครับ ก็คือต้องพอนะครับเพื่อ เอาตามกำลังรถนะครับ ต้องรอให้เขา ตัด ช่วงลำต้นพวกกิ่งก้านออกให้หมดก่อนให้เหลือแต่ตอนะครับ แล้วค่อย กิ้งลงก้นสระอีกทีนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไม ไม่ให้เขาตัดลำต้นออกก่อนนะครับ ก็คือ ถ้าเขาตัดลำต้นออกก่อนที่ให้มันเหลือแต่ตอตอนะครับ แต่นี้ขนาดตอที่ใหญ่ขนาดนี้รถเราเล็กเนี่ยเราจะขุดยากกว่านี้เยอะนะครับ ก็คือช่วงที่ว่าจะดันให้มันล้มอ่ะมันจะไม่มีนะเราต้องงัดที่รากอย่างเดียวนะครับ ก็จะทำให้เราโค่นยากกว่านี้อีกนะครับ ครับหลักๆเลยช่องเราก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ ก็จะมี วิธีการทำงานของรถขุดนะครับ ก็จะมีสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาความรู้ทางด้านรถขุดนะครับ แล้วก็ ส่วน เอฟ ซี ทางไร่อ้อยนี่ก็ รอสักพักนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ทำการ ลงคลิป ฉีดขี้หมูให้ดูนะครับ น้ำหมักขี้หมูนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่มีเวลานะครับ ช่วงนี้ก็ยุ่งกับเรื่องงานรถอยู่ เดี๋ยวก็จะได้ถ้าว่างผมจะได้ลงให้ดูนะครับ
โอ้ยมันลงไม่เนี่ย